ท่านผู้ชมครับ โอ้โห นี่ โอ้โห โดนจนได้นะครับ ไอ้ยักษ์ ไอ้กามยักษ์ครับผม ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รวมถึงนานานักตกปลา แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมตะปองเป็นครั้งแรกๆด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าไปแล้วครับ ตะปองก็มาตกชิงหลิวเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์วางไว้ตรงนี้เลยครับผม ตรงนี้เป็นไม้ที่ตะปองมาปักเบ็ดแล้วก็ มานั่งตกนะครับ ก็ได้ปลาไปหลากหลายชนิดอยู่ครับผม คลิปที่แล้วนี่ก็ ตรงล่างนี่เลยครับ ตรงนี้นะครับ ก็มีมากันเรื่อยนะครับโอ้โหดูขยะครับผม ไม่ยอมเก็บกันเลย ทั้งกินข้าวทั้งถุงอาหารปลา <laughs> ก็คือมาแล้วก็ทำสกปรกกันเยอะมากนะครับผม ไม่ไม่ยอมเก็บกลับกันเลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ถ้ารับชมคลิปอยู่ แต่ก็คงไม่ดูหรอกมั้ง ดูแล้วก็มีแต่ สูงอายุกันทั้งนั้นนะครับ ที่มาตกแล้วก็ทิ้ง โอเคครับผมวันนี้ก็เป็นการตกชิงหลิวคันระยะ สามจุดหก นะครับผม แล้วก็ ตัวคอเบ็ดตะขอเดียวนะครับ ไม้ตายนะครับผม เบอร์ ตะขอเบ็ดนี่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ตูดแบน โอเคครับผม วันนี้เย็นนี้จะมีผลงานหรือไม่ จะไปรอรับชมกันครับผม เป็นกำลังใจให้ตะปองกันด้วยนะครับ ลุยครับผม คึมๆอีกแล้วครับ เดี๋ยวไม่ตกนะครับ มีลมมาจากทางใต้นะครับ วันนี้ ไป จ้องทุนกันแป๊บนึงครับ ลุย ก็เหยื่อก็เป็นสูตรเดิมๆเลยนะครับผม มา เดี๋ยวลุยกันเลยนะครับ ห้าโมงยี่สิบห้านาทีครับตอนนี้ <laughs> ก็อาจจะอยู่ถึงเกือบเกือบทุ่มนั่นแหละ ถ้ามีเวลานะครับผม เมื่อเช้าก็มานะครับ ลืมบอก เมื่อเช้ามาตกเล่นๆกันสองคนแก้วแม่บ้านตรงนี้นะครับ ก็ได้กุ้งไปครับ โอ้ ตัวละขีดกว่าเลยนะครับผม อุ๊ย อะไรวะ ลงไปไม้แรกนะครับ จังตอหรือไงก็ไม่รู้ เฮ้ย มันปลาเข้ากินเลยนะครับผม อื้อหือ มีมาสกิดแล้วนะครับผม อุ้ย มันลงทีละ ชึก ชึกนี่นะครับผม จับจังหวะไม่ถูกไม่ทันเลย เดี๋ยวเอาจนได้นะครับ เดี๋ยวโดนจนได้นะครับ มาแล้วครับตัวแรก ปลาอะไรว่าแรงแท้โอ้โห <laughs> ปลาสร้อยนะครับนี่ กินแรงมากครับผม กินลึกด้วย โอเคมีผลงานแล้วนะครับผม ลุยต่อครับผม ก็ที่วางคันก็ง่ายๆเลยนะครับ ไม้ปักเอา ที่วางเสียบคันนี่ก็มีนะครับที่วางคัน อันนี้ตะปองเอาตะขอตกกุ้งมาด้วยนะครับผม จะเอาเนื้อปลาเกี๊ยวเป็นเหยื่อนะครับ ปลาก็จะกิน <laughs> โอเค แต้มที่สองมาแล้วครับปลาตะเพียนนะครับผม ปลาก็จะกินเบ็ดก็จะเตรียม อุ้ย แล้ว เริ่มสมาธิไม่ดีแล้วนะครับผมตอนนี้ ปลาก็กินนะครับ เบ็ดกุ้งก็จะเอา นี่นะครับตะขอตกกุ้งก็ ใช้ของ เล็บเยียวนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ เบ็ดตกกุ้งเตรียมเสร็จแล้วนะครับมีทุ่นด้วยนะครับผม ยัน แถวนี้แหละ ไม่มีตะกั่วนะครับผม ใช้แค่ทุ่นแล้วก็ ตัวเบ็ดเลยนะครับ ลูกมุน หรือว่าจะมีลงมากินของเรามั้งหรือไม่นะครับ ใช้เนื้อปลานะครับตกกุ้ง มาครับผมแล้วเรามาดูอาการทุ่นกันบ้างนะครับ ก็มัวแต่อะไรก็ว่ากันไม่รู้นะครับวันนี้ <laughs> จะไม่ได้ปลาซะได้ โดนครับผม อืม มาอีกหนึ่งตัว โอ้โห นี่นะครับ ปลาอันนี้อีกแล้ว นานกินเลยนะครับผม มันจมนานแล้วนะครับ นั่นไงต่อ <laughs> พาไปติดต่อจนได้ โอเค รู้เรื่อง ต่อครับผมไม่ดีนะรุดง่าย ดีนะรุดง่าย ไปแล้ว โอ้โหไม่ทัน ลมเปลี่ยนทิศอีกแล้วครับ มาจากทางเหนืออีกแล้วลม โอ้ย <laughs> วนเลยครับผม อือหืออะไรวะ เอาละเอาละโอ๊ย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  กินแปลกๆกินแปลกๆโดนแล้วนี่ไง ตะเพียนนะครับผม ท่านผู้ชมครับ โอ้โห นี่ โอ้โห โดนจนได้นะครับ ไอ้ยักษ์ไอ้กามยักษ์ครับผม โอ้ย หืม เอาจนได้นะครับนี่ โอ้โห เอาจนได้ครับผม สองขีดน่าจะได้นะครับ ใหญ่กว่าตัวเมื่อเช้าอีก อืม เดี๋ยวครับผม โอ้โห กลืนเลยนะครับ กลืนเบ็ด โอ้โห แล้วครีมหนีบออกก่อนนะครับ โอ้โหมันมีจริงๆนะครับผม มันมีจริงๆ อือหือกลืนไปทั้งอันเลย โอ้โห หายไม่ทันนะครับนี่เบ็ดตัวจิ๋ว กับกุ้งตัวใหญ่ ฮ่าฮ่า โอ้ แจ๋วครับ เก็บนะครับผม เดี๋ยวมันจะหนีบมือ ตกปลารอไปเรื่อยๆนะครับผม อุ๊ย โอ้โหปลาติดต่อ โอ้ย อดได้ตัวเลยนะครับตะกี้โห ปลาดึง เข้าต่อไปเลยครับ ดีนะหลุดง่าย ค่อยๆไปครับผม ขยิก ขยิก ยัง ยังครับ ยัง เอ๊ะ เอ๊ะ อืม เอาจนได้ เอาจนได้ นี่ไง ปลาอะไร <laughs> ปลานิลครับผม จะมืดแล้วนะครับ หกโมง ได้มาอีกหนึ่งตัวครับ โอ้โห หมดแต่ล้างมือ ดึงคันล่วงเลย เฮ้ย จับใจคว้าได้ โอเค จะเก็บก่อนนะครับ จึงเร็ว ก็โอเคนะครับผมวันนี้ก็ เก็บอุปกรณ์ละเดี๋ยวเบ็ดกุ้งนี่จะจะเก็บทีหลังนะครับ จะปิดคลิปก่อน ก็มีผลงานไม่เท่าไรนะครับ การตกชิงหลิวของเรา แต่ว่า มาโดนไอ้ตัว กล้ามใหญ่เนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยนะครับผม ตัวเดียวคุ้มเลยครับ เอ้า ก็ เหมือนไม่ได้มาตกปลานะครับ เพราะว่าพะวงอยู่ก็เบ็ดกุ้งมั่งอะไรมั่ง ก็จะมัดก็จะนั่นนะครับ ไม่มีกระจิกกระใจตกหลิวเลย แต่ว่าได้กุ้งมาหนึ่งตัวนี่ก็โห น่าจะสองขีดนะครับ ตัวใหญ่มาก โอเคครับผม ก็มีคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชม โอเคครับผม ไป วันนี้ขอตัวลากลับบ้านกันก่อน เดี๋ยวจะเก็บของกลับบ้านแล้วครับ ไปครับผม สวัสดีครับ